สวัสดีครับ บทที่ 13 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Rebar นะครับ วิธีการก็คือเราจะต้อง สร้าง Rebar มาตรฐานประเทศไทยมาก่อน ซึ่งใน default โปรแกรมเนี่ย ยังมีชื่อที่ยังไม่เป็นที่ต้องการหรือยังไม่ถูกใจนะ แต่วิธีการ ก็คือให้ทำการ ไปที่ Project Browser Structure Rebar Rebar Bar ตัวนี้นะครับ คลิกขวาแล้ว duplicate เลย เราจะได้ 6R 2 มา แล้วก็ double click ก็ได้ แล้วก็ไปกด rename ตัวนี้ให้เป็น RB 6 นั่นก็คือ type name เป็น RB 6 deformation จะเลือก เป็น plain นะครับ หมายถึงเรียบๆก็ได้ จากนั้นครับ hook นะครับ standard bending diameter อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าต้องการให้โปรแกรมคำนวณให้อย่างถูกต้อง หรือระยะให้ตรงตามมาตรฐานก็ต้องใส่ค่าพวกนี้ให้ถูกต้อง แล้ว hook length ผมมักจะ เช็คถูกไปเลย กดโอเค กดโอเค นี่คือ RB6 สร้างเสร็จแล้ว ถ้าต้องการ 12 อาจจะเลือก 12 หรือ RB6 ตัวนี้ก็ได้ครับ มา duplicate ซ้ำ double click ครับ แล้วก็ rename เป็น DB 2 สิ่งที่เราต้องปรับแก้ก็คือ bar diameter ให้เป็น 12 นั่นเอง นะครับ อย่างอื่นครับก็ auto ไปละนะพวกนี้ก็ต้องเปิดมาตรฐานดูนะครับ ตรงนี้ผมถือว่าผ่านไปก่อน ตรงนี้อาจจะเป็น deform กดโอเค ก็คือ DB12 และ RB6 ถูกสร้างขึ้นมาแล้ว ต่อไปครับสิ่งที่เราจะต้องเซตอีกครั้งก็คือคลิกที่ ตัวนี้นะครับ เอาใหม่นะฮะ Structure Reinforcement ที่มีซ่อนอยู่ Rebar Covering Setting เราสามารถสร้าง covering ของ Rebar ได้ตามต้องการ 25 30 50 75 ตรงนี้แล้วแต่ ตรงนี้ผมอาจจะมีอยู่ 2 อันคือ 25 30 ผมพอใจแล้ว ผมกดโอเค วิธีการ assign covering ครับ ก็คลิกที่คำสั่ง cover แล้วเลือกคานที่ต้องการ แล้วก็ assign cover 25 30 ตรงนี้แล้วแต่ จบนะครับ คลิกตัวนี้ จากตรงนี้ 30ให้กลายเป็น 25 ก็คลิกอย่างนี้ แล้วก็เสร็จสิ้น เอาใหม่นะครับ 25 นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ 25 แล้ว เป็นต้น อีกส่วนหนึ่งคือ reinforcement setting ต้องเอาตัวนี้ออกนะครับ include hook in rebar shape definition ออก แล้วกดโอเค ทีนี้วิธีการเริ่มเขียนทำยังไง ผมก็สร้าง section ในแนวยาวของคานสักตัวหนึ่ง เช่นคานตัวนี้ ด้วยคำสั่ง section นะปรับความลึกอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เข้า go to view เลยครับ ดับเบิลคลิกที่หัวลูกศร นะครับ จากนั้นก็คือปรับมุมมอง นะครับ ปรับมุมมองที่ต้องการ เช่น ตอนนี้คานกับ footing อ่ะโอมกันอยู่ ก็เราสามารถปรับ visibility graphic แล้วเราปิด foundation ไป เพราะเราไม่ต้องการให้เห็น foundation อยู่แล้ว check box ตัวนี้ออกไปนะครับ กดโอเค นะครับ จากนั้นครับ <coughs> สำหรับวิธีการเขียนเหล็กนะครับ ให้ไปคลิกที่คำสั่ง Rebar แล้วก็กดโอเคไปเลย ให้เราเลือก Rebar ที่เราต้องการจะเขียนนะครับ ในที่นี้เราจะเขียนเหล็กปลอกก็คือ RP6 ครับ เราเลือก RP6 แล้วเราก็ทำการเลือก shape เหล็กที่ต้องการ ในที่นี้ผมเลือก shape 51ซึ่งเป็นเหล็กปลอกนั่นเอง เราสามารถปรับตั้งค่าพวก hook อะไรต่างๆได้นะครับ start end นะครับของเหล็กปลอก <coughs> จากนั้นเมื่อเรามาคลิกที่คานนะครับโปรแกรมก็จะแสดงรูปแบบของการวางเหล็ก ซึ่งในที่นี้เราเลือกเป็น current plane แล้วก็เป็น perpendicular to cover ก็คือตั้งฉากนะตั้งฉากกับ plane นั่นเองนะครับ ตั้งฉากกับ plane ตามรูปกราฟิกนะครับเขียนแล้วเหล็กจะวางตั้งฉาก ผมก็วางไปเลยครับ 1 ชิ้นนะฮะแล้วลองกด Escape ดูก่อน สิ่งที่เราจะลองดูก็คือเราลองปรับตั้งค่า detail level ดูเห็นไหมฮะ ความละเอียดของการแสดงผลอะไรต่างๆ เราสามารถปรับได้ ผมขอใช้ที่ medium หากต้องการเปลี่ยนรูปแบบเหล็กโทษทีเปลี่ยนขนาด diameter ของเหล็กนะครับ ก็เลือกแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลย ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนอะไรอีกลองคลิกดูนะครับ Layout เราสามารถเลือกเป็น Fix Number นะฮะว่าเราต้องการมีเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ มี 3 เส้น 2 เส้นหรือมากกว่านะครับ Maximum Spacing นะครับกำหนดระยะเรียงนะครับที่ต้องการได้นะครับ ว่าต้องการเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็น 150 เป็นต้น ดังนี้ <coughs> Number with spacing นะครับ ต้องการจำนวนเท่าไหร่ที่ระยะเรียงเท่าไหร่ อ่ะ ผมกลับมาซิงเกิลก่อน ผมคลิกนะครับ คลิกที่เหล็กปลอก แล้วไปที่ edit constraint นะครับ ที่ bar plane นะครับ ผมกำหนดให้เป็น 0 แล้วก็กด set as reference สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ก็คือ plane ของ bar ตัวเนี้ยคือเส้นสีส้มตัวนี้นะครับ โดยที่ผมไม่สนใจ cover ก็คือให้อยู่ที่ตำแหน่ง 0 นั่นเองห่างจาก plane เป็นระยะ 0 นะครับ ก็คือระยะ center ของ plane กับ center ของเหล็กเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกันแล้วกดโอเค ก็คือเป็นการเริ่มจัดเหล็กก่อนแล้วเลือกที่เหล็กครับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่จำนวนที่ต้องการ เช่นผมอาจจะเป็น maximum spacing ก็คือ 200 มิลอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างนี้เป็นต้น ผมสามารถปรับนะครับ ปรับระยะของเหล็กปลอกได้ตามต้องการนะครับ โดยการ drag เอาก็ได้ พวกนี้เป็นต้น หากไม่ต้องการ edit constraint นะครับ ลองดูกราฟิก <coughs> เราไม่มองไม่เห็นเพราะอะไรครับ เพราะว่ายังไม่ได้เซตค่าความโปร่งแสง วิธีการก็ไปกดที่คำสั่ง visibility graphic ครับ structural framing ตรง transparency นะครับกำหนดไปสัก 40 ก็ได้ก็ apply โอเคเลย เราจะเห็นเหล็กปลอกแล้วครับ เรากลับไปที่ section ใหม่ เราจะทำการเขียนเหล็กแกนละ วิธีการนะครับ เราสามารถหากต้องการเขียนเบื้องต้นก่อนนะครับ เอาแค่เบื้องต้นให้รู้วิธีการ ผมไปที่ rebar อีกครั้งหนึ่งครับ ผมจะใช้คำสั่ง sketch rebar จากนั้นครับ <coughs> ผมก็ทำการคลิกที่คานหนึ่งครั้ง จะโชว์ covering นะครับ ผมก็ทำการลากนะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ตำแหน่งที่ต้องการกด escape ไปครับ แล้วก็ลากที่ตำแหน่งนี้เพื่อให้เหล็กเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของ covering นะครับ ลากไปจนเป็นระยะทางสมมติประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วกด escape แล้วทำการอะไรครับ ใช้คำสั่ง fillet เพื่อให้ระยะตรงนี้ชนกันเห็นไหมฮะต่อเนื่องเป็นเส้นเดียวกัน <coughs> รวมถึงตรงนี้ถ้าต้องการเท่าไหร่ เขียนไปก่อนก็ได้แล้วพิมพ์ค่าอย่างนี้เป็นต้นสมมุตินะครับ <coughs> จากนั้นกดโอเคครับ โปรแกรมก็จะวาดเหล็กมาให้นะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนความหนาสมมติเราลืม เราก็มาเปลี่ยนตอนหลังก็ได้เห็นไหมครับ อย่างนี้เป็นต้นจำนวนครับ คลิกเหล็กใหม่ครับ เราต้องการเหล็กจำนวนกี่เส้น ตอนนี้เป็นซิงเกิลเราบอกเป็น fix number ครับ ต้องการ 3 เส้น เราสามารถตรวจสอบได้ครับ วิ <coughs> ธีการคือไปที่ section ครับ แล้วเปลี่ยนรูปแบบของ section ให้เป็น detail นะครับ แล้วก็ทำการเลือกนะครับตำแหน่งที่ต้องการตัด จากนั้นดับเบิลคลิกนะครับ แล้วลองครอปใหม่ดู เห็นไหมฮะ เราจะมีเหล็กอยู่ 3 เส้นด้านล่างนะครับกรณีที่ <coughs> ลอง mirror ดูนะครับ เราสามารถ mirror นะครับ คลิกที่เหล็ก แล้วเรา mirror นะครับ หาจุดเพื่อวาดแกน mirror เราก็จะได้เหล็กด้านล่าง ถ้าต้องการปรับเหลือ 2 เส้นทำได้ไหมก็คลิกใหม่ครับ แล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็น 2 เส้นเป็นต้นนะครับ ลองกลับไปที่ section 1 เห็นไหมครับ สิ่งที่เราปรับได้อีกก็เราสามารถยืดเหล็กตรงนี้ได้ตามต้องการนะครับ หรือจะปรับยืดมาตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่ฮะแล้วแต่เราจะจัดหรือตั้งค่าต่างๆ เสร็จแล้วมาดูที่กราฟิกนะครับ ทีนี้ในกราฟิกเนี่ยเหล็กมันยังเป็นแบบ single line อยู่ ถ้าเราต้องการปรับให้เป็นเส้นคู่ทำได้ไหมทำได้ ผมก็ครอบเลือกให้โดนเหล็ก อาจจะโดนคานโดนอะไรก็ไม่เป็นไร ใช้ฟิลเตอร์ช่วยครับ แล้วก็เช็ค none แล้วก็ structural rebar กดโอเค จากนั้นให้ไปกดที่ View Visibility State นะครับ ให้ตรงนี้เป็นแบบ 3D View นะครับ ตรงนี้นะครับ View as Solid กดโอเคครับ นั้นให้ลองปรับเป็นแบบไฟล์ดู เมื่อกี้จริงๆลืมปรับตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เหล็กที่โชว์เป็น solid fill นะครับ ซึ่งถ้าเราเขียนครบทั้งโครงสร้างเราก็จะ ได้รายละเอียดที่ครบถ้วนของเหล็กนะฮะ แต่นี่คือให้เห็นการใช้คำสั่งของการเขียน เหล็กเส้นในตัวโครงสร้างนะครับนี่ลองศึกษาดูครับ